นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ นอกจากที่จะแข่งขันปลูกข้าวแล้ว ทางรายการของเรายังมีการสอดแทรกภารกิจต่างๆ อย่างมากมายให้กับผู้เข้าแข่งขันครับ ซึ่งก็จะมีการร่วมลุ้นคะแนนกัน และในวันนี้นะครับ เราจะไปติดตามการเปิดประเดิมภารกิจที่สอง นั่นก็คือการทำเพิงพักริมนาของผู้เข้าแข่งขันจากทีมศูนย์ข้าวชุมชน ตำบลชะเมา อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปติดตามดูกันครับ ว่าหลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันได้รับมอบหมายภารกิจมาแล้ว พวกเขามีการประชุมวางแผนและลงมือทำกันอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้รับชมการกำจัดวัชพืชศัตรูพืชและการใส่ปุ๋ยในแปลงนาของเกษตรกรที่ศูนย์ข่าวชุมชนตำบลชะเมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สมาชิกศูนย์ข่าวชุมชนตำบลชะเมาแห่งนี้ก็คงจะว่างเว้นจากการทำนากันบ้างแล้ว ก็ถือโอกาสนี้มาทำภารกิจที่สองกันต่อเลยครับ โจทย์ของภารกิจที่สองนี้คือการทำเพิงพักริมนาครับผมบางก็เรียกกระต๊อบบางก็เรียกเพิง แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านๆทางภาคใต้ก็เรียกว่าขนำครับ กติกามีอยู่ว่าให้สมาชิกศูนย์ข่าวชุมชนทุกคนช่วยกันสร้างเพิงพักริมนาหรือขนำขึ้น ขนาดที่ได้ระบุมาคือกว้างสามเมตร ยาวสามเมตร สูงสามเมตรครับผม ไม่เพียงเท่านั้นต้องรับน้ำหนักได้อย่างน้อยเจ็ดร้อยกิโลกรัมขึ้นไปอีกด้วย เราไปติดตามสมาชิกทีมศูนย์ข่าวชุมชนตำบลชะเมากันครับว่าเขามีการวางแผนแบ่งงานกันอย่างไร
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสมาชิกทุกคนครับ วันนี้ผมจะได้มาตัดสินสมาชิกทุกคนเพื่อมาชี้แจงการกระทำกิจกรรมวันนี้คือ
บ้าง
ตามโครงการที่ว่าได้สุขภาพประกวดนี้เขาได้จัดกิจกรรมให้ทำน้ำซึ่งเราสมาชิกทุกคนต้องรวมมือรวมใจ ช่วยกันละไม้ละมือออกซึ่งไม่ก็ได้คนละนิดละหน่อยตามใจตามที่เป็น
ในเมื่อรับทราบข้อมูลกติกาของภารกิจกันไปแล้วก็แบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันไปเลยล่ะครับ
ถนัดของเราตามศรัทธาของเรา ฉะนั้น ขอให้ทุกคนจงรวมพลัง
ว่าใครจะหาอะไรกันมาช่วยกันใน
สร้างน้ำนี้ให้สำเร็จภายในวันนี้ครับ
ไปตี
ครั้งนี้
สถานที่ทำกันเลยครับ
อ้าวอย่ามัวช้ารีบออกไปหาวัสดุอุปกรณ์กันเลยครับ
อันนี้จะเอาไปเป็นส่วนไหนครับ
อันนี้น่าจะเป็นส่วนบน ส่วนบนส่วนล่างได้ทั้งนั้นตัวนี้
ทางฝั่งนี้ก็ขมักเขม้นในการตัดต้นไผ่เพื่อไปใช้ในส่วนโครงหลังคาแหม หาง่ายๆข้างๆบ้านนี่แหละครับ ส่วนไผ่ต้นเล็กๆนี่เขาก็เอาไปหลอกทำเป็นตอกบิดได้อีกด้วยแหม ใช้วัสดุธรรมชาติกันจริงๆเลยล่ะครับนี่ มาดูทางฝั่งบ้านคุณพี่ฉลวยบ้างตับจากกองอยู่ข้างๆบ้านนี่เองเอาเอาเอาช่วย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 กันขนไปเลย
อันนี้เสาปูนนี้สมัยเกือบร้อยปีแหละ <laughs> ถ้าสมัยอ่าผมเล็กๆอยู่เลย ก็เอามาใช้เราไม่ต้องไม่เราไม่ต้องไปซื้อ
มึงขึ้นมาข้างบนนี้นะมาทับปลายนะ
มันมึงจับกิ่งนี่ก่อนเลยเป็ด
กูทับไม่ถึงเออมึงข้ามมายืนนี้นะ เนี่ยปลายนี้ หมดแดงเว้ย อ่าได้แล้ว
แล้ว
แดงเยอะเลย หมดแดง
ส่งมาส่งมา
นี่อ่ะโคนควันเลยไหมอ่ะ
วันเลย
โอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ม
ติดก้นติดก้นติดก้น ติดก้นติดก้น
อันนี้เอาไปไหนครับ
เอาไป
ไปตกแต่งขนำ
ไปตกแต่ง ลูกหนำ
แต่งน้ำหน้า
ลูกหนำในนาเอ้า
อ้าวถอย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 ไม้กระดานมาแล้วไปเอามาจากไหนเลยครับเนี่ย
เขาให้มา ของฟรีทั้งนั้นเลย เขาให้มา
เอาช่วยกันขัดขัดถูถูให้สะอาดกันด้วยนะ
เมื่อกี้
นั่นคุณพี่ไปเอายางล้อรถจักรยานยนต์มาจากไหนล่ะครับเนี่ยเยอะแยะเชียว
แล้วนี่นี่ไปเอามาจากไหนครับ
เอามาจากปากทางที่เข้ามา ปากทางทางปูนน่ะที่เข้ามาในเนี่ยที่ร้านอู่ซ่อมรถอ่ะ
ซื้อหรือว่าขอเข้ามา
ขอเข้ามา
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็ได้กันมาครบแล้วต่อไปก็จะได้ลงมือทำกันแล้วล่ะครับ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วกลับมาชมกันต่อนะครับว่าสมาชิกศูนย์ข่าวชุมชนตำบลชะเมาแห่งนี้จะทำอะไรต่อไป The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาในช่วงที่สองนะครับของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันจากทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ทราบกฎกติกาของการทำภารกิจในครั้งนี้ไปแล้วนะครับพวกเขาก็ได้วางแผนและถึงเวลาแล้วครับที่พวกเขาจะต้องลงมือทำภารกิจ สำหรับในภารกิจนี้พวกเขาจะสามารถทำได้ถูกต้องตามกฎกติกาหรือไม่ ไปติดตามลุ้นพร้อมๆกันครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่สมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมาแห่งนี้ช่วยกันหาและสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกสร้างขนำเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาลงมือปฏิบัติกันแล้วล่ะครับ
เอาเร็วเร็ว แกไม่แกไม่เดี๋ยวเดือดร้อนแล้ว
ขั้นตอนแรกของการสร้างขนำนั้นเกษตรกรที่นี่เขาจะขุดหลุมเพื่อวางแท่งปูนลงไปก่อนครับเพื่อที่จะรับน้ำหนักได้มากๆและเพื่อเป็นฐานที่มั่นคงแข็งแรง
อ่านั่นแหละปัจจัน
จากนั้นก็เตรียมเสาทั้งสี่ต้น วัดให้ได้ขนาดตามที่ระบุไว้คือสามเมตรครับผมสำหรับเสาและคานรับน้ำหนักนี้เกษตรกรที่นี่ก็ไปตัดต้นสนมาเพื่อใช้เป็นเสาครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวจะจะจะเข้าเข้าเสา ยกเสากันเลย
แล้ววันนี้รู้สึกว่าลมแรงครับ
อ่าไอการทำผมคิดว่ามันมีผลกระทบแต่เราสามารถจะ ทำได้รุ่ร่วง ได้ เพราะเราสมาชิกหลายหลายคนร่วมร่วมใจกัน
แล้วลมมันจะมีปัญหาต่อการก่อสร้างเราไหม
มันก็มีบ้างแต่เราก็สามารถทำได้ครับ
เพื่อวัดได้ขนาดเรียบร้อยแล้วก็ประกอบรูปร่างเป็นโครงก่อนแล้วนำมาวางบนแท่งปูนครับ จากนั้นก็วัดระดับให้เท่ากันทุกๆด้าน
โอ้ยก
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าทุกด้านจะได้ระดับเสมอกัน
วัดระดับน้ำ ป่าครับไหม
นิดก่อน ไม่เลย
อ๋อเกษตรกรที่นี่ก็ใช้วิธีแบบสมัยก่อนโดยการใช้วัดระดับจากน้ำที่อยู่ในสายยางเล็กๆนี่แหละครับแหม เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนการสร้างในครั้งนี้ต้องได้มาตรฐานจริงๆเลยนะครับเนี่ย
อ้าวปัน
ดีเลยครับจะได้มีขนำไว้ใช้สอยได้นานๆดูสิครับช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้ไม่กี่ชั่วโมงก็คงจะได้เห็นหน้าตาขนำของที่นี่แล้วล่ะครับว่าจะออกมาทนทานแข็งแรงขนาดไหน
เราไม่ต้องฝังเหรอ
ก็เราเราไม่ต้องใช้แล้วเราใช้บาดเสาแล้ว เราใช้บาดเสารับ
เราคิดว่ามันมันไม่เลื่อนหลุดเหรอ
ไม่เลื่อนครับไม่เลื่อน
มันไม่เลื่อนไปไหนแล้ว
ภูมิปัญญาภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาใช้แบบนี้ทั้งหมดเลย สำหรับในในในโซนลุ่มน้ำปากพนังนะ
เราลองไปสอบถามทีมผู้นำท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านในครั้งนี้ดีกว่าครับว่ามั่นใจขนาดไหนกับภารกิจที่สองนี้
วัสดุที่มาใช้นี่นะครับกาข้องชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันตรงนี้ ใครมีเส้าก็เอามาใครมีจาก ก็มีตอกบิดมีไม้ไผ่ได้เนี่ยก็รวมกันทุกคนที่ได้เอามานะครับ ครับ การนี้ พันธุ์พืชในสมาชิกรวมกันไม่มีออก เพิ่นสักบาทนึงไหมครับมาช่วยกันทางทางเพลเลยรวมด้วยใจครับวันนี้ลมแรงก็เราก็สามารถยังทำได้ ทำพลื้อก็เราทำให้จับทำให้แข็งแรงอย่าให้มันลมนี่ที่ว่าทำวันนี้นะ ไม่กี่ชั่วโมงก็เป็นน้ำ ไม่กี่ชั่วโมงครับ เพราะเราร่วมกลุ่มคนละเล็กละน้อยนี่คนนึงทำเส้าคนนึงทำคานนึงทำตุง ขุดลุ่ม กับวิธีทำนะพอทำเป็นกันทุกคน ชื่อว่าน้ำนี้ ก็ไม่กี่ชั่วโมงได้เป็นน้ำเลยก็ได้ มาจ่ายกันได้กับ ท่านก็มารวมกลุ่มกินอาหารได้กันตรงนี้ครับ
มาถึงขั้นตอนของการปูพื้นนั่งแล้วล่ะครับ เกษตรกรที่นี่ใช้ไม้กระดานสำหรับปูพื้นนั่ง ด้วยเหตุผลที่ว่าเวลาจะนั่งหรือจะนอน จะได้ไม่เจ็บและไม่มีเสียนตำครับ ส่วนไม้กระดานที่นำมาใช้ปูพื้นนี้ ก็ได้มาฟรีๆไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยครับ
กระดานมันจะหักไหม
หลังจากที่ปูพื้นนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกษตรกรก็เริ่มหิวกันแล้วล่ะครับ
นี่ ไม่ไม่ไปช่วยเขาบ้างเหรอครับ
นะ
ไม่ไปช่วยเขาบ้างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมะพร้าวก่อน หิวหิวหิว
เกษตรกรที่นี่ เวลามีกิจกรรมอะไรกัน ก็จะนิยมทำอาหารมาเลี้ยงกันแบบนี้เสมอเลยล่ะครับ ไหนขอดูหน่อยสิครับว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
เอาแกงเทโพแล้วก็แกงต้มไก่ ฟักเขียวกับฟักเขียวแล้วก็ผัด บวบกับไข่
ก็มาแล้วมันจะยักกันตามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทุกคนขอวางมือพักรับประทานอาหารกันก่อน วันนี้ทุกคนก็พร้อมใจกันรับประทานอาหารกลางวันกันที่ขนำนี่แหละครับ อ้าว เมื่ออิ่มแล้วก็เริ่มลงมือกันต่อเลยครับผม
อันนี้ไว้ทำอะไรครับ
ทำบันไดครับบันไดบันไดสามขั้น
เกษตรกรที่นี่ก็ทำบันไดสามขั้นด้วยไม้สนที่ตัดมานี่แหละครับ คราวนี้ก็มาถึงส่วนหลังคากันแล้วครับ เกษตรกรที่นี่ใช้จากสำหรับการมุงหลังคาครับ เพราะทนทานอยู่ได้นานหลายปีเลยล่ะครับ
น้องน้องน้องและแล้วก็พี่ซึ่งยอดมะพร้าวเลย
จะสูงไปไหนครับคุณพี่ แหม ระวังลูกพร้าวตกใส่ขนำหลังคาทะลุเอานะครับ ท่านผู้ชมครับ ในระหว่างการปลูกสร้างเพิงพักริมนาหรือขนำในครั้งนี้ ทีมนครศรีธรรมราช พบอุปสรรคอย่างคาดไม่ถึงครับ เกิดลมพัดแรง ดูจากแรงลมนะครับ ต้นไม้รอบแปลงนาต้นข้าวนั้นปลิวไหวไปตามแรงลมเลยล่ะครับ กว่าจะมุงได้แต่ละแถวลุ้นกันเหนื่อยเลยล่ะครับ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะได้รู้กันแล้วครับว่าผู้เข้าแข่งขันจากทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชจะสามารถทำภารกิจที่สองได้สำเร็จหรือไม่ อย่ารอช้าไปติดตามลุ้นพร้อมๆกันครับ
เวลาผ่านพ้นไปหลายชั่วโมงแล้ว ก็พอเห็นรูปร่างหน้าตาขนำของทีมศูนย์ข่าวชุมชนตำบลชะเมากันแล้วนะครับแหม ดูรูปทรงแล้วก็น่าจะรับน้ำหนักได้มากอยู่เชียวละครับสำหรับทีมนครศรีธรรมราชใช้เวลาในการสร้างขนำไปเจ็ดชั่วโมงครึ่งครับ เริ่มสร้างกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าเสร็จตอนสี่โมงครึ่งตอนเย็น
ดูเวลาหน่อยกี่โมงแล้ว
ประมาณประมาณสี่โมง อ๋อ ประมาณสี่โมง
ครับแล้วขนำไปถึงไหนแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
วันนี้มีผู้นำท้องถิ่นท่านนายกเทศมนตรีตำบลชะเมามาเป็นผู้ตรวจวัดขนาดครับผม
ครับ ครับวันนี้ผมในฐานะนายกเทศมนตรีของตำบลชะเมาวันนี้ก็ผมเองก็มาเป็นสักขีพยานนะครับให้กับพี่น้องกลุ่มข้าวบ้านอ่าวเคียนนะครับ ซึ่งได้สร้างขนำ
ถึงเวลาตรวจเช็ควัดขนาดกันแล้วล่ะครับว่าได้ตามกติกาหรือไม่ ขนาดกว้างสามเมตร
ครับขนาดขนำก็ได้สามเมตรครับความกว้างครับ
ผ่านครับ
ได้สามเมตรครับ
ขนาดยาวสามเมตร
ครับทั้งกว้างทั้งยาวสามเมตร สามเมตรครับสามเมตรครับ
ผ่านครับ
สูงสูงสูงความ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 สูง
และความสูงล่ะได้สามเมตรไหม
ส่วนสูงสามเมตรครับสามเมตรครับ
ผ่านครับ
โอเคครับโอเค
ขนาดสร้างได้ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้พอดีเลยล่ะครับ แต่ยังต้องดูในเรื่องของการรับน้ำหนักกันอีกนะครับว่าจะรับน้ำหนักได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่คืออย่างน้อยเจ็ดร้อยกิโลกรัมขึ้นไปครับผม คนที่หนึ่งผ่านไป คนที่สองผ่านไปและอีกหลายๆคนช่างแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนขนำเออเออเออเยอะเกินไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวขนำพังทลายขึ้นมางานเข้าเลยนะครับ ยัง ยังไม่พอกันอีกหรือครับคุณพี่ แล้วนี่ขนกันมาหมดหมู่บ้านหรือยังไงครับเนี่ยจะเยอะไปไหมล่ะครับ
ได้ไปไปเลย
ห้าสิบเอ็ดค่ะเย้
แล้วนี่สรุปว่าน้ำหนักที่ชั่งได้กี่กิโลกรัมล่ะครับเนี่ย
กระหน่ำของเราบรรจุได้ห้าสี่สิบคนค่ะน้ำหนัก สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมครับ
โอ้โห คุณพระช่วย ขนำของทีมนครศรีธรรมราชบรรจุคนขึ้นไปอยู่บนขนำได้สี่สิบคนน้ำหนักรวม สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมแถมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวอีกด้วยครับ หลังจากที่มีการชั่งน้ำหนักเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนก็ตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยเชียวครับทำให้ทั้งสี่สิบคนติดอยู่บนขนำหลังน้อยๆหลังนี้ เราไปฟังการให้คะแนนของคณะกรรมการกันนะครับว่าขนำของทีมนครศรีธรรมราชนั้นได้กี่คะแนนจากคะแนนเต็มสิบคะแนน
สวัสดีครับ ผมประกรณ์สุจเรนะครับ ในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมการตัดสินนะครับ ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยในภาพรวมซึ่งเราแบ่งคะแนนออกเป็นสามส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการมีส่วนร่วมนะครับ หรือความสามัคคีหรือในรูปของความสวยงามนะครับ ในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนตัวแทนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยในส่วนของความสามัคคีเนี่ยค่อนข้างจะดีได้ดีพอสมควรเลย เพราะว่ามีผู้เข้าร่วมเนี่ย มาระดับหนึ่งก็ถือว่ามีความสามัคคีใช้ได้นะครับ ส่วนที่สองในส่วนของการมีส่วนร่วมก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็ร่วมไม้ร่วมมือกันถือว่าดีพอใช้เลยนะครับ ในการที่เข้ามาช่วยกันนะครับในช่วยกันสร้างกิจกรรม ส่วนในความสวยงามก็ถือว่าเป็นความสวยงามก็ถือว่าใช้ได้นะครับทั้งสามส่วน แต่จะเห็นว่าส่วนหนึ่งที่ทางคณะกรรมการเนี่ยค่อนข้างจะมีความพึงพอใจก็คือการความสามัคคีและการมีส่วนร่วมของในส่วนของชุมชนนะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนของวัสดุที่ใช้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีค่าเป็นตัวเงินเนี่ยจะเห็นว่าใช้วัสดุค่อนข้างจะเป็นวัสดุที่เป็นไม้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ วัสดุวัสดุธรรมชาติเนี่ยอาจจะน้อยไปสักนิดนึงก็คือจะมีทั้งไม้แผ่นมีทั้งมีทั้งเสาที่อาจจะหามาได้จากท้องถิ่นก็ตามนะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะเป็นวัสดุที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะดูดีมากแข็งแรงมากนะครับแต่เดียวกันเนี่ยอาจจะมีข้อติงอยู่นิดเดียวก็คือว่าในส่วนของเอ่อวัสดุที่ใช้เนี่ยอาจจะใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะเป็นวัสดุที่ไม่ใช่เป็นวัสดุธรรมชาติก็คืออย่าคือเรียกว่าไม้แผ่นมาแต่ดูดีนะครับแข็งแรงนะครับ ในส่วนของคะแนนเนี่ยคะแนนที่ได้เนี่ยคณะกรรมการเห็นพ้องกันนะครับว่าในส่วนของความสามัคคีการมีส่วนร่วม แล้วก็ส่วนของความสวยงามเนี่ยถือว่า ทำได้ดีนะครับ ทางคณะกรรมการเลยตัดสินให้ได้ทั้งหมด เจ็ด คะแนนจาก สิบ คะแนนครับ
เกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการ หนึ่ง ความสามัคคี สี่ คะแนน สอง การมีส่วนร่วมของชุมชน สาม คะแนน สาม ความสวยงาม สาม คะแนน สรุปคะแนนภารกิจที่สอง การสร้างเพิงพักริมนานครศรีธรรมราช เจ็ด คะแนน
สำหรับคะแนนในแต่ละภารกิจนะครับก็จะถูกนำไปรวบรวมกับภารกิจอื่นๆต่อไปและหลังจากที่เสร็จสิ้นการแข่งขันในครั้งนี้แล้วเราก็จะได้ทราบผลคะแนนทั้งหมดครับและอย่าลืมเอาใจช่วยทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันโดยการพิมพ์ เอฟ หนึ่ง เชียงราย เอฟ สอง บุรีรัมย์ เอฟ สาม อยุธยา เอฟ สี่ ราชบุรีและ เอฟ ห้า นครศรีธรรมราชส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ครับทุกๆข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีมครับ และอย่าลืมนะครับกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ในส่วนของความสามัคคีเนี่ยค่อนข้างจะดีได้ดีพอสมควรเลย ส่วนที่สองในส่วนของการมีส่วนร่วมก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็ร่วมไม้ร่วมมือกันถือว่าดีพอใช้เลยนะครับในการที่เข้ามาช่วยกันนะครับในช่วยกันสร้างกิจกรรม ความสวยงามก็ถือว่าใช้ได้นะครับทั้งสามส่วน แต่ก็ค่อนข้างจะเป็นวัสดุที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะดูดีมากแข็งแรงมากนะครับคะแนนที่ได้เนี่ยคณะกรรมการเห็นพ้องกันนะครับว่าทำได้ดีนะครับทางคณะกรรมการเลยตัดสินให้ได้ทั้งหมดเจ็ดคะแนนจากสิบคะแนนครับ